เอาอะไรดีจ๊ะ จ้า ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรมครับ
จะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรำปรากันชา เชิญฟังนิยายได้เลยเนาะ วันนี้ก็เป็นตอนที่6หลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้น ได้เดินเข้าไปดูภายในวัดแห่งนั้นแล้ว นี่เนาะ ตัวลูกก็เกิดความรู้สึกประทับใจกับบรรยากาศภายในวัด ที่เต็มไปด้วยความร่มรื่นและเงียบสงบอย่างมาก นี่ ที่จริงแม่หญิงคนนั้นก็ น่าจะขอบคุณเขาเนาะ ทำให้ติดตามมาแล้วก็ต้องมาเจอวัดแห่งหนึ่งเนาะ และเมื่อตัวลูกได้เดินต่อไปจนถึงศาลา ตัวลูกก็ได้เห็นสาธุชนจำนวนมากกำลังนั่งฟังธรรม กับพระเถระอดีตพระราชาที่ออกบวชในยุคนั้นอยู่ เมื่อตัวลูกเห็นเช่นนั้น ตัวลูกจึงได้เข้าไปนั่งฟังธรรมร่วมกับสาธุชนทั้งหลายด้วยนี่ พอตัวโลกในภพชาตินั้นได้ฟังธรรมจากพระเถระ อดีตพระราชาที่ออกบวชในยุคนั้นแล้ว ตัวโลกเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องบุญบาป หรือเรื่องนรกสวรรค์เป็นต้น อีกทั้งตัวลูกยังรู้สึกชอบและสนุกกับการฟังธรรมะเป็นอย่างมาก นี่นะสนุกกับการฟังธรรมะเป็นอย่างมาก จะทำให้ตัวลูกลืมความทุกข์และความชอกช้ำระกำใจ ไปจนหมดสิ้นเลย โอ้ ทั้งตัวลูกทวินหาที่อยากจะฟังธรรมะ และยิ่งตัวลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสนั่งสมาธิ พร้อมกับน้อมนำใจไปตามเสียงพระเถระนายกนั้นด้วยแล้ว ตัวลูกก็สามารถเข้าไปถึงความสว่างภายใน ที่มาเพราะความสุขใจแบบที่ตัวลูกไม่เคยได้สัมผัส ที่ไหนมาก่อนเลยในชีวิต คือเป็นความสุขที่เกิดจากใจ ที่ใสบริสุทธิ์ และไม่มีความทุกข์เจือปนเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งณตอนนั้นตัวลูกมีความรู้สึกว่า โอ้เดี๋ยวนี้ฉันมีชีวิตใหม่นี่นะ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี นี่เนาะ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกรู้สึกประทับใจว่าการ เดินทางมาที่วัดแห่งนี้อย่างสุดๆเลย เรื่องนี้มานานแล้วก็ดี อีกทั้งตัวลูกยังเกิดความรู้สึกอยากที่จะออกบวชขึ้นมาภายในใจอีกด้วยอ๋อนี่ เนาะ แต่ด้วยความที่ณตอนนั้นน่ะตัวลูกมีภาระ หน้าที่ที่ต้องช่วยงานของที่บ้านอยู่ อีกทั้งตัวลูกเองก็ยังไม่ได้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของลูกเลย ที่จะบวชนี่นะจ๊ะ แต่เหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูกต้องเดินทางกลับไปยังหัวเมืองที่ตัวลูกอาศัยอยู่ก่อน ถึงแม้ว่าตัวลูกในภพชาตินั้นจะเดินทางกลับมาถึงหัวเมือง ที่ตัวลูกอาศัยอยู่แล้วก็ตาม แต่ตัวลูกก็ยังคงตั้งใจนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ อีกทั้งตัวลูกยังได้ตั้งใจช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ อยู่ที่หัวเมืองแห่งนั้นเป็นอย่างดีอีกด้วย นี่ให้ท่านมีความสุขกายสบายใจเนาะ จนกระทั่งเมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ตัดสินใจขออนุญาต คุณพ่อคุณแม่ออกบวช ซึ่งท่านทั้งสองก็ได้อนุมัติและอนุโมทนา กับการออกบวชของตัวลูก หลังจากที่ตัวลูกได้ออกบวชแล้ว ตัวลูกในชาตินั้นก็ได้ตั้งใจฝึกตนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ ควบคู่ไปกับการนั่งสมาธิ และช่วยงานเผยแผ่ธรรมะของหมู่คณะในยุคนั้น อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ถึงตัวลูกในภพชาตินั้นก็ถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการ ช่วยงานเผยแผ่ธรรมะของหมู่คณะคนหนึ่งเลยทีเดียว นี่เนาะ ชาตินั้นได้บวชเนาะ ชาตินี้ บวชใจเนาะ สำหรับผลการปฏิบัติธรรม ของตัวลูกในภพชาตินั้น ตัวลูกก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี คือสามารถหยุดใจจนเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่จะใสสว่างได้ ชาตินี้ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ทุกทีนะ ทั้งๆที่เคยเห็น แต่พอมาเกิดใหม่ก็มาเริ่มต้นใหม่ นั้นอย่าเกิดเราจะดี ซึ่งก็มีอยู่สองวิธีนะ คือหนึ่ง หมดกิเลสแล้วเข้านิพพานไม่ต้องเกิดอีก หรือสอง ไม่ตาย นี่นะ จะได้ไม่ต้องเกิด เกิดมาก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย คุณผู้ใหญ่ชอบประการหลังเนี่ย จะได้ไปต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่โอ้ เราสิยาวไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเรื่อยๆไปเชื่อมยุคหน้า โอ้คงดีเนาะ เมื่อแต่ลูกหมดอายุขัยและละจากโลกไปแล้วอ้าว ไปแล้วเนี่ย อ๋อเหรอแต่ลูกก็ได้เดินทางกลับไปสู่ดุสิตบุรี วงพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ได้อย่างสมภาคภูมิแห่งนักรบกล้ากองทัพธรรม ดุสิตบุรีจ้า แม้ลงมาจากดุสิตบุรี เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่เนี่ย เนี่ยเนาะ คืออะไรล่ะ เกิดมาตั้งแต่เด็กก็ เจอก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มาเจอกันอีกเนี่ย แต่ภพที่ว่านั้นมีนะ ผู้ที่มี ใจตรงกัน แต่พอดีวันนี้วันศุกร์ <laughs> ไม่สำเร็จ <laughs> แม้ว่าในภพชาติดังกล่าว ตรงนั้นบริสุทธิ์มากเลยนะ มีพระมากกว่าที่ลานทำในภาพเมื่อกี้ แม้ว่าในภพชาติดังกล่าว แต่ลูกจะได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในและตั้งใจบวชไปจนตลอดชีวิตก็ตาม ดูจ้ะเนี่ยพญามารเซตโปรแกรมไว้มันยังปรับคดีได้ นี่ คดีที่มีอีอาอาเนี่ยแหละ แต่ถึงกระนั้นการกระทำที่ตัวลูกได้เคยแอบไปมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง กับสาวๆหลายๆคนเอาไว้ มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จและกลายเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา นี่นะถ้าหากเราได้ไปอยู่ตรงที่ อย่างนั้นเนี่ยนะ เราจะได้ค้นวิชาเข้าไป ไปสาวดู วิบากกรรม แล้วค่อยๆลื้อโอ้ เดี๋ยวไม่มีใครคบครูไม่ใหญ่ไม่เอา <laughs> จบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้เมื่อวิบากกรรมกาเมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงเป็นเหตุทำให้ตัวลูกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิงเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเองนี่ จบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมกาเมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงเป็นเหตุทำให้ตัวลูกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิงเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ส่วนว่าเรื่องราวต่อไปจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เอามีอีกเหรอเนี่ย แล้วก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังกันต่อในวันถัดไป สำหรับวันนี้
ตรงนี้